ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน อี พี หน้าๆต่อไปนะครับ
หลังจากที่ไปวัดหลวงพ่อแดงมานะครับ ก็มีคุยกับพี่เขาทางไลน์นะครับ ซึ่งเป็นขากลับที่กลับจากทางหัวหินนะครับ มาแวะที่แถวพระรามสองนะครับ วันนี้ก็ได้มาดูพระนะครับ ซึ่งพี่เจ้าของเนี่ยเปิดร้านนะครับ ขายข้าวอยู่ตรงนี้นะซึ่งเราก็ได้มานั่งดูพระโดย ตัวเองไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพี่เจ้าของเขาว่างก่อนนะครับ ก็จำนวนพระเยอะพอสมควรนะครับ จากในรูปเนี่ยที่วิ่งมาเพราะว่าหนึ่ง มีน้ำเต้าหลวงพ่อสดแล้วแน่ๆหนึ่งรูปนะครับหนึ่งรูปแน่ๆที่เป็นรูปน้ำเต้าขาวดำ เดี๋ยวคัดแยกอันไหนเก่าไม่เก่าก่อนแล้วก็อันไหนมีราคาไม่มีราคาเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่โดยมากหน้าพระเนี่ยจากที่ดูจากสายตาเนี่ย พอโอเคครับได้เป็นพระแท้ซะเยอะ แต่ดูว่าจะเป็นองค์ที่มีราคาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกครับทางร้านเรา จะเน้นพระที่มีราคาก่อนนะครับเพราะซื้อเป็นชิ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยลูกค้าสบายใจได้เลยว่าไม่ไม่ได้เหมาแน่นอนหมายถึงว่า คือองค์ไหนที่แพงเนี่ยท่านต้องได้รับเงินเยอะจากที่ผมตามประมาณราคาพระจริงอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง นี่ครับพระบูชาตั้งหน้ารถหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ ผู้สร้างตำนานไหมเจ็ดสีอันลือลั่นในสมัยก่อน หมดไปแล้วหนึ่งถุง เจอหลักๆที่ แท้เป็นหลัก มีราคาหนึ่งองค์แล้ว นะครับจากหนึ่งถุงนะเพราะหนึ่งถุงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้หลักร้อยหมด อันนี้อันที่เก๊ผมแยกให้เขาเลย จะได้ไม่ต้องหลงทางอีก เพราะว่าเวลาที่มีคนมาหาผมที่ร้านหรือว่าให้ดูตามบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้ผมแยกแยกเก๊แท้หรือว่า เป็นสไตล์แบบนี้กันก่อนซะเยอะ เนื่องจากว่าจะได้แบบว่าเก็บให้ถูกทางคือเวลาจะเก็บก็ระยะยาวจะได้แบบ ง่ายนิดนึง สวัสดีครับพี่ งานเยอะเลยเหรอ ช่วงเย็นใช่ไหม
ครับในรอบเย็น
เนี่ยแยกออกมาเจอที่พอมีราคามีตะกรุดพ่อหยอด
มีดีทั้งนั้นเลย ครับ
อันเนี้ย ที่บ้านเป็นลูกศิษย์ป่ะ
มีแม่แม่เขาไปตอนนั้นน่ะเขาไปทำบุญเขาไปไปไปไหว้ไหว้พระใช่
เออเออ ไปทำบุญ เพราะเนี่ยพอเรามาคู่กับหลวงพ่อหยอดผมก็เลยรู้อ๋อมันมาค้นเจอในกองเนี่ยลูกนี้ขายได้หลายพัน
ก็ มีล็อกเก็ตด้วย
เออเนี่ยลูกนี้ขายได้หลายพันครับแต่ในพวกนี้ย่อยหมดเลยแท้เดี๋ยวดูกันว่าถ้าเช่าเช่าเท่าไหร่ไหนน้ำเต้าไม่รู้วางไว้ไหนไม่รู้
แล้วก็ มี ได้ มีเต้าผมเอาไว้ใช้อยู่
อ๋อน้ำเต้าใช้อยู่
เดี๋ยวดูก็ได้ เนี่ย
อืม
ผมไว้ในเก๊ะตังค์เลย
สวยด้วยนะ สวยดี
อืม
ขายปะ
ถ้า
ผมซื้อหมื่นแล้วกันขายได้หมื่นต้นๆนะ
เหรอ
เออสีแดงครับแต่ถ้าเป็นสีงาก็อาจจะสูงกว่านี้ประมาณสองสามพันอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าอย่างเงี้ยพ่อแดงเงี้ยก็แท้นะแต่ว่าสึกเพิ่งไปไหว้มาเมื่อสักครู่เอง
ครับ
ทางผ่านก็เลยเออแวะเลย มีที่พอติดมีราคามาก็มีพ่อหยอดเนี่ยแหละตะกี้ที่เจอแล้วก็น้ำเต้าที่แท้แน่นอนหรือว่าที่จะเก็บตัวย่อยแล้วให้ผมซื้อตัวหลักอย่างเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาผมได้หมด หรือจะขายตัวย่อยด้วยได้หมดเลยนะบอกได้เลย
ครับ
คืออย่างพวกเนี้ย
แบบย่อยๆอ๋อ
ผมซื้อเป็นชิ้นไม่ได้ผมต้องซื้อเทคถ้าสมมติที่จะขายอยู่ที่พี่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
โอเค
ใช่ แต่ถ้าจะให้ซื้อเป็นชิ้นก็ชัดเจนไปเลยว่าซื้อเป็นชิ้น
ครับผมเนี่ยแบบอย่างเงี้ยไปทำบุญมาเงี้ยก็
อืมอืมอย่างเงี้ยไปทำบุญมารู้เลยครับแจกมา
ก็ตามเยอะใช่
เป็นกำกำอะไรเงี้ยใช่ โอเค หมดแล้วครับ ที่ผมสนใจคือ มีน้ำเต้าต่อซื้อหมื่นหนึ่ง อันเนี้ยหลังเงินเนี้ยผมขายได้พันกว่าบาทซื้อพันหนึ่งพอหยอดล็อกเก็ต
อันนี้ถ้า
สิบเอ็ด
ได้มากกว่านี้ไหม
ผมว่าผมขายได้สิบต้นๆน่ะ
เหรอ
ซื้ออยู่มีหลายลูกซื้ออยู่ซื้อตลอดมีส่ง อี เอ็ม เอส มาตลอดพวกเนี้ย น้ำเต้าก็สดครับพูดถึง อืมขายได้ห้าพันรุ่นสองไงถ้ารุ่นแรกหมื่นหนึ่ง
เหรอ
ครับ
อันนี้มันถ้าเราดู
มันแยกที่โค้ด
ยาที่โค้ดเหรอ
แยกที่โค้ดจบที่โค้ดรุ่นสองเขาหยอดรุ่นแรกต่างกันที่โค้ดแต่การผูกหรือไอ้เปอร์เซ็นต์เงินน่ะ ถ้าสังเกตลึกๆมีแยกกันนิดหน่อยแต่ว่า จำไม่ได้ว่ารุ่นแรกหรือรุ่นสองที่เป็นเงินเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกที่เงินเปอร์เซ็นต์ไม่ดีมั้งแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรุ่นสองที่เงินเปอร์เซ็นต์มันดีหน่อยอันนี้คือรุ่นสองเห็นไหมเงินมันจะเปอร์เซ็นต์ดี มันจะแบบมีความหนาอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่มันแยกที่เปอร์เซ็นต์เงิน เล่นหมื่นกว่าบาทลองดูเอาเท่าไหร่ไหวก็คือเอาไม่ไหวก็ยอมแค่นั้นเองไม่ต้องซีเรียส
เหรอ สิบห้า
สิบสองแล้วกัน ผมเบ่งได้นิดเดียวแล้วไม่เยอะละ
เหรอ
สิบสองแล้วกันแต่สวยนะผมยอมรับลูกนี้สวย
อืม
นี่นะครับอยู่ในช่วงคุยราคา
เนี่ยใช่
อย่างพระใหม่อย่างนี้จริงๆก็คือแบบเราซื้ออย่างเงี้ยเป็นงานเงิน คือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเงินสดพระไม่ใช่หลวงพ่อดังเลยแต่ว่าเป็นเนื้อเงินเราก็ซื้อในงานเงิน บางรุ่นถ้าเป็นเล่นรุ่นที่เล่นกันเราก็ซื้อตามเล่น ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคือวันหนึ่งถ้าจะเหมาเราสมมติวันนี้ผมมาดูแล้ว
ครับ
แล้ววันหนึ่งพี่เอ้ย พี่ไม่มีจะไม่อยากจะเก็บแล้วอะแบบมันไม่มีอะไรจริงๆเก็บมันก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยพี่ก็ส่งไปให้ที่ออฟฟิศแล้วก็เดี๋ยวผมก็ประเมินแล้วก็โอนตังมาให้อย่างพระแบบนี้ผมก็เลือกที่จะไปไลฟ์สดขายให้ลูกค้าผมได้ เออเพราะผมการันตีเขาได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยจริงมันสีแดง
อืม
สีงาแพงสุดสีแดงสีเหลืองสีอะไรพวกเนี้ยน้ำเงินอย่างพวกนี้จะเรทเดียวกัน แต่ถ้าเป็นสีงาจะแพงหน่อยครับนี่ผมทำคลิปสอนอยู่ก็เลยแบบได้ซื้ออยู่ตลอดอยู่แล้ว นี่นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะ
นี่ผมยังเอามาไม่หมดเลย อยู่ที่บ้านพ่อ
ค่อยๆไปค้นอ่ะ
อยู่ที่บ้านพ่อเนี่ยอีก
พี่ก็ส่งรูปมาเรื่อยๆผมดูให้อยู่ตลอดบางอันย่อยมากก็ไม่ได้ตอบ
อ่า
แต่เคยซื้อกันแล้วอย่างเงี้ยผมเมมไว้แล้วว่าโอเคเคยซื้อกันแล้ว
ครับ
เพราะผมก็เมมไว้ว่าพี่มีน้ำเต้านะผมมาเมมไว้ว่าเฮ้ยพี่มีน้ำเต้าพี่ทักมาพอดีผมอยู่หัวหินก็เลยโอเคกลับรถมาเลยง่ายดี
ครับ ที่แรกผมว่าจะไปหาพรุ่งนี้
อ๋อไม่ต้องเลยผมจังหวะผ่านพอดีสบายเลย ยอดสองหมื่นสาม ให้ผมเถอะ
ยี่สิบสี่ได้ไหมยี่สิบสี่ทั้งหมดเลยเนี่ยยี่สิบสี่
ตกซื้อโอ้โหพี่ตกซื้อสิบสามแล้วนะมันมันจะไม่เหลือช่องให้ผมแล้วนะจริงๆผมขายตรงวันนี้ผมว่าผมจบสิบสามสิบสี่ไม่เกินเนี้ย
ถ้าถ้าอันนี้ผมผมยัง ขอไว้ก่อนได้ไหม
มาแล้วก็อยากให้จบ
ผม ผมก็
แพงก็ไม่ได้กลัวหรอกอยากให้จบอยากให้แบบเออมาให้จบ
เออ อ่า
เกี่ยงกันพันหนึ่ง เรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องน้ำเต้า พี่เขาห่วงแต่เราก็บอกเออเราเข้าใจแหละ เพราะแม่เขาให้มานะครับสมบัติผลัดกันชมใครนิยมชมนั้นน้อยซึ่งจริงๆเป็นเรื่องจริงแต่อยู่ที่ว่าถ้าแล้วแต่พี่เขาไม่ขายเราไม่ซีเรียสตรงนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยของพวกนี้ต้องเกิดจากความพอใจทั้งสองฝ่ายเรา ไม่บีบกันไม่กดกันไม่ พระบางองค์ผมเข้าใจนะเวลาไปซื้อจากข้างนอกเวลาไปซื้อจากทางบ้านมันเป็นคุณค่าทางใจบางทีเงินพันเดียวเนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอก
ใช่ใช่ ไม่เยอะ
แต่แค่แบบคุณค่าทางใจอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ว่าผมขอเก็บไว้ก่อน
คือถ้ายี่สิบสี่ผมจบให้ได้พี่ก็จบแล้วแต่พี่จะขายหรือไม่ขายแค่นั้นเอง
อ๋อแต่พี่ไม่โกรธผมนะ
ไม่โกรธถ้าผมซื้อพระนะแล้วผมต้องโกรธนะผมก็ทำงานตรงนี้ไม่ได้
แต่ถ้าเกิดผม อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้
เข้าใจ
มันเป็น
คุณค่าทางใจ
อ่า
นี่ก็คืออย่างที่เราบอกถามว่าตะกี้เราคุยกันพี่เขาจะเอายี่สิบสี่ถามว่าผมไม่ซีเรียสผมบอกตรงผมผมเชื่อว่าบางอย่างของที่จะเป็นของของเราก็จะเป็นของของเราของที่ไม่ใช่ของเราวันหนึ่งที่เขาอยากออกเขานึกถึงผมแน่
ใช่
ของเรายอดหมื่นพันนะ
ครับ คือผมมันแบบแต่อันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่า
พี่ไม่ต้องซีเรียสครับยังไงก็ขอบพระคุณพี่มากเนาะยังไงวันนี้ฝากร้านไว้ด้วยนะครับตรงนี้ก็อยู่แถวพันท้ายนรสิงห์นะครับยังไงพบกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ